สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ จากช่องกินอยู่ดีชราภาพนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมากินอาหารที่อร่อยอร่อยอาหารอีสานที่เราชอบนะคะ ก็มีนี่นะคะ ส้มตำนะคะเอ้ย นะคะ ก็มีส้มตำนะคะ ส้มตำขนมจีนนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ ขนมจีนนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ต้มไก่เขาเรียกต้มซั่วไก่นะคะ ภาษาอีสานนะคะ แบบอร่อยอร่อยเลยนะคะ ผักก็มีนี่ค่ะ ผักสลัด นะคะ แล้วก็มี หมูเขาเรียกหมู แหนมหมูนะคะ เรียกแหนมหมู นะคะ โอเคค่ะ แหนมหมูอันนี้เราซื้อมานะคะ มากินกันเลยค่ะ ดูเหมือนกล้องจะมืดๆหน่อยนะคะ เราคนใส่กันเลยนะคะ ลืม นี่นะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ หอยนะคะ หอยเชอรี่นะคะ เทลงไปเลย แซ่บแล้ววันนี้พี่น้อง ครบชุด นะคะ หอยเชอรี่ อันนี้วางนี่ จะได้สูงๆ คว่ำแล้วก็ไม่ต้องกินกันแล้วเนาะ มาเลยค่ะ ใส่มือสบายกว่านะพี่น้องเนาะ แซ่บแซ่บ หอยเชอรี่นะคะ ส้มตำเผ็ดเบาะเผ็ดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เผ็ดนะคะส้มตำคำใหญ่ๆค่ะ คำใหญ่ๆตักสดๆแซ่บแซ่บ <laughs> แซ่บแซ่บ มื้อนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศข้างหลังนะคะ เป็นบ่อน้ำนะคะ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ จะสิ้นหน้าฝน มันจะเป็นหน้าหนาวนะคะ แถวภาคอีสาน แต่ว่าวันนี้อากาศร้อน หอม แซ่บ แซ่บมาก นานๆออกมาเปลี่ยนบรรยากาศก็ดีคือกันนะคะ ต้มซั่วไก่ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ